สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการอัดวิดีโอหน้าจอนะครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone iPad นะครับใช้ iOS อยู่นะครับณตอนนี้นะครับของผมเป็นนะครับ คลิกให้ดูนะครับเป็น iOS นี่ครับเข้าไปเราไปดูก่อนนะครับ ซอฟต์แวร์อัปเดตของผมนะครับ ครับของผมเป็น 9.2 อยู่นะครับ ก็วิธีนี้เป็นการอัดผ่านแอปของทาง airshou นะครับไม่ต้องมีการเชื่อมต่อโทรศัพท์หรือ jailbreak เครื่องนะครับ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยนะครับตัว แอป Shou TV นะครับอันนี้ไปโหลดมาจากไหนนะครับก็ ไปเอามาจาก App Store นะครับ เข้าไปแล้วก็ โอ้นี่ครับเข้าไปค้นหานะครับ นี่ก็พิมพ์คำว่า Shou TV นะครับ SHOU Shou TV นะครับ แอปนี้นะครับก็กด install แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับมันจะให้ล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่า Twitter หรือว่าให้สมัครนะครับก็ล็อกอินไปก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเราจะโหลดอีกแอปหนึ่งนะครับ ก็ หาจากไหนก็ได้นะครับผมหาจาก Facebook นะครับแอปนี้นะครับ ถ้าใครไม่มี Facebook ก็หาจาก Google นะครับ พอเข้า Facebook ให้พิมพ์คำว่า airshou นะครับ SHOU นะครับ พิมพ์ผิดนะครับโทษทีนะครับ AIRSHOU เนี่ยครับปึ๊บนี่ครับอันนี้นะครับอันแดงๆนี่ครับ นี่ครับ airshou แดงๆนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ เสร็จปั๊บก็เลื่อนลงมานะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับโพสต์แรกเลยนะครับเมื่อ5ชั่วโมงที่แล้วนะครับมีการอัปเดตใหม่นะครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยจะใช้ airshou ได้ต้องมีinvitation code นะครับตอนนี้ โหลดไปเลยนะครับเข้าไปคลิกนะครับ ครับ ก็จะมีปุ่ม install เขียวๆขึ้นมานะครับกดเลยนะครับ ก็ open app นะครับ แล้วก็ install ก็เลือก install เสร็จก็ปึ๊บออกมาหน้าจอ ที่โหลดนะครับนี่ครับ กำลังโหลดนะครับตืดตืดตืดนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ airshou นะครับการใช้งานก็ คลิกเข้าไปเนี่ยครับมันจะบอกว่ายังตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับต้องไปกดยอมรับก่อนนะครับ ก็ไปที่ไหนนะครับเข้าไปที่ตรงตั้งค่านะครับ General นะครับทั่วไปนะครับสำหรับใครที่ใช้ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ไปที่ ไอเกี่ยวกับโปรไฟล์ครับแต่ผมเป็นภาษาอังกฤษมันเขียนว่า device management นะครับแล้วก็เลือกอันนี้ครับ Queen อะไรเนี่ยครับสักอย่างนะครับแล้ว กดยอมรับนะครับ ถ้าภาษาไทยจะเป็นเขียนคำว่ายอมรับหรือตกลงนี้นะครับ ก็กดไปนะครับ ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยถ้าขึ้นคำว่า delete app นี่แปลว่าเรายอมรับแล้วนะครับ เสร็จปั๊บนะครับ ก็กลับเข้ามาแอป airshou อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ จะให้เราล็อกอินผ่าน ชูทีวีนะครับ ที่เราได้โหลดมาแล้วนะครับเราก็กดไปนะครับ ตามที่มันบอกนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่หมายถึงว่าเราพร้อมที่จะโหลดแล้วนะครับ คราวนี้พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ คราวนี้เราจะอัดวิดีโอหน้าจอยังไงนะครับ ก็เข้าไปตรงคำว่า ไม่เกี่ยวนะครับ record นะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าจะให้วิดีโอเราออกมาในแนวไหนนะครับ อันนี้แนวตั้งแนวนอนนอนซ้ายนอนขวานะครับ ผมเลือกอันนี้นะครับ เสร็จปั๊บนี่ความละเอียดนะครับ ก็มีตั้งแต่ 480p นะครับ ถึง 1080 HD นะครับ อันนี้ผมเลือกอันนี้นะครับ ก็สมมุติจะอัดอะไรแล้วก็ นี่ครับ เราก็พิมพ์ชื่อก่อนนะครับ แล้วกด นะครับ Next as you would like to access microphone นะครับ ยอมรับนะครับ มันบอกว่าให้เราถามเราว่าเราสามารถคราวนี้นะครับ การโหลดนะครับ เราเขี่ยขึ้นในด้านบนนะครับ ปัดขึ้นมาปุ๊บนะครับ เนี่ยนะครับ กดคำว่า AirPlay นะครับ การกดตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับ แล้วก็เปิด Monitoring นะครับ เสร็จปั๊บก็กด done นะครับ เลื่อนลงนะครับ รอสักพักนะครับ จะมี เนี่ยครับ ขึ้นมา Recording ที่เป็นนาฬิกาแบบนี้นะครับ เนี่ยพอขึ้นมาแล้วก็ออกไปได้ สมมุติเราจะอัดเกมนะครับ อัดเกมอย่างเช่นนะครับ สมมุติผมจะอัดเกม Line Ranger นะครับ ผมก็เข้าไปที่ Line Ranger เลยนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมเปลี่ยนมันเป็นแนวนอนนะครับ ผมก็บนโทรศัพท์ผมเป็นแนวนอนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เราก็เล่นเกมไปปกตินะครับ เวลาสมมุติเราอยากจะโชว์ ช็อตสำคัญสำคัญนะครับ ที่จะไปอวดเพื่อนนะครับ หรือว่าเราจะอัดวิดีโอเกมนะครับ เพื่อที่จะ โพสใน YouTube นะครับ ก็ทำได้นะครับ ง่ายมากๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมเข้ามาที่หน้าจอเกมผมแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังอัดอยู่นะครับ นี่ครับอัดเกมนะครับ อย่างอื่นก็ทำได้หมดนะครับ ไม่ใช่แค่เกมนะครับ โอเคนะครับ อัดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาลองดูนะครับ ถ้าเราจะ stop ยังไงครับ เข้าไปที่แอป หรือว่ากดไอ้ข้างบนที่เป็นสีแดงนะครับ เอามือไปกดเลยครับปึ๊บ มันจะกลับไปที่แอปนะครับกำลังอัดอยู่แล้วกด stop ปึ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเซฟให้แล้วนะครับ พอเราจะดูว่า เซฟ เสร็จจะไปอยู่ตรงไหนนะครับนะครับเครื่องหมายเนี่ยครับที่เป็นรูปคล้ายๆโฟลเดอร์อยู่บนขวามือนะครับกดปุ๊บนะครับเนี่ยครับจะเป็นวิดีโอที่เราอัดเมื่อกี้นะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ ว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่ครับมันก็จะเริ่มอัดตั้งแต่ขั้นตอนที่เราเปิด AirPlay เมื่อกี้นะครับ นะครับ นี่ครับทุกขั้นตอนที่เราทำเมื่อกี้นะครับ อัดไว้เป็นวิดีโอหมดแล้วนะครับ อันนี้ผมอัดแนวนอนผมก็หมุนให้เป็นแนวนอนนะครับ อ๋อนี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นแนวนอนนะครับ อันนี้เปิดวิดีโอนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับโอเคนะครับสับส่วนนะครับ เวลาเราจะโพสต์นะครับ เราต้อง send ตัววิดีโอนี้นะครับ ไปที่ ตัว เขาเรียกว่าอะไร store นะครับของเครื่องนะครับ อันนี้มันยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของทาง airshou นะครับ เราเข้ามาที่เดิมนะครับกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Save to Camera Roll นะครับ บอกว่าให้เรายอมรับเข้าถึง process ไหมเราก็โอเคไปนะครับ รอสักพักนะครับเนี่ยขึ้นคำว่า Save successfully นะครับ แปลว่า save เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ Camera ที่เป็นของเราแล้วนะครับนี่ครับวิดีโอนะครับนี่ครับ ตะกี้นี่นะครับเนี่ยที่ผมเซฟมานะครับ <coughs> โอเคนะครับ สำหรับการวิธีการอัดวิดีโอหน้าจอสำหรับ iPhone iPad หรือว่า iOS นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อัดผ่าน airshou นะครับ วิธีการโหลดก็ดังที่แสดงมาข้างต้นนะครับสำหรับใครสงสัยก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ